ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาดู ต้นกล้าอ้อยเขียวไต้หวันนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ สั่งมา10ท่อนนะครับ ก็ งามมากเลยครับ ตอนนี้ งอกเกือบงอกทุกท่อนนะครับ รู้สึกว่าจะงอกทุกท่อนเลย เป็นอ้อยที่งอกง่ายอยู่นะครับ งอกทุกท่อนเลย ต่างจากไอ้ อะไรเหลือง อะไรเหลืองยูนานนะที่ผมสั่งมานั้น3ข้อตานั้น รู้สึกว่าจะไม่งอกนะครับ ไม่งอกเลย แต่ว่าเขียวไต้หวันนี่งอกดีมากเลยนะครับ ท่อนพันธุ์เขาคุณภาพจริงๆนะครับ งอกทุกท่อนแล้วก็เป็นอ้อยที่โตเร็วมากนะครับ นี่ยังไม่ได้ย้ายก้าเลยนะครับ นี่แป๊บเดียวสูงสูงสูงแล้ว เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะต้องมาย้ายนะครับ เพราะว่าอยู่นานไม่ได้ดูแล้วว่าเขา โตเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็ได้3ใบ4ใบแล้วนะครับ3ใบ4ใบก็ต้นเริ่มสูงแล้วนะครับ โอ้มันอ้อยที่สมชื่อแล้วครับ ยักษ์เขียวไต้หวันนะครับ ทาง สวนชโลธรเขาได้ตั้งชื่อมานะครับ ว่ายักษ์เขียวไต้หวัน ก็คงจะยักษ์สมชื่อนะครับ แล้วก็งอกดีมากนะครับ ใครที่สนใจอ้อยพันธุ์นี้ก็ สั่งไปทาง ไร่ชโลธรได้นะครับ ของเขาคุณภาพจริงครับ งอกทุกท่อนนะครับ เท่าที่มาเพาะนี่ งอกทุกท่อนเลย นี่ครับก็เป็นอ้อยสายพันธุ์ใหม่ๆที่ผม นำเข้ามาปลูกในสวนนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับ บางครั้งนาแล้งจัดๆนี่มันก็ อ้อยมันไม่พอขายนะครับ อ้อยหมดก่อน ผมก็ อย่างช่วงนี้ก็ไม่มีอ้อยขายก็ ไม่มีรายได้นะครับ ก็ฝนกรีดยางก็ฝนตกเกือบทุกวันก็ยากอยู่นะครับ เอานะครับ นี่ก็เป็นอ้อยอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมจะ เอามาเป็นตัวเลือกสำหรับการคั้นน้ำขายในสวนนะครับ ใครที่ชอบ อ้อยสายพันธุ์ไหนก็ ลองติดตามกันดูนะครับ เมื่อถึงอายุคั้นเดี๋ยวจะได้ชิมน้ำแล้วก็ได้ ทดสอบสีกันด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ